อยาก test อยาก
ใช่ฮะ
test อยาก test เข้ามาเด็กเป็นเด็กในสังกัดพี่อ่ะ
ผมจะ จะดีไหมฮะถ้าอยู่เด็กสังกัดพี่อะ
เด็กสังกัดพี่ก็ดีพี่ก็ให้ทุกอย่างอ่ะสร้อยคอแหวนทองคำอะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ได้เดือนละเท่าไหร่ละเราอ่ะมันต้องวัดก่อนไงว่าเราโอเคเปล่า
เดี๋ยวละสองหมื่นได้ไหมฮะ
ไอ้มึงดูไม้ก่อนดิมาไม่
สองหมื่น
อ๋อ
เอา
เอาขอโทษขอโทษ
อ๋อ
มาแล้วฮะ อ๋อ หนูก็หัดต่อยฮะ ก็หนูมาโลเนี้ยให้ทำไงอ่ะ ก็มาดิครับ
อืม
หนูอยากเล่นฮะหนูอยากเล่น
อืมอืม เฮ้ยเป็นอยู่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 ได้อยู่ แต่ไม่แข็งมาก
ไอโบมันชนะด้วยอ่ะ
เออ